ด้วยความพิเศษของเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ที่เต็มไปด้วยความกล้าแสดงออกและความมั่นใจอย่างสูง ชนิดที่เรียกว่ากล้าทำทุกอย่างได้แบบไม่อายใคร พวกเขาสมัครใจเข้าร่วมชุมนุมหนังตะลุงโนรา ชมรมหนังตะลุงโนรา ซึ่งเป็นวิชาเลือกหนึ่งของหลักสูตรโรงเรียน ดึงเอาเฉพาะคนที่มีใจรักในศิลปะการแสดงตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โดยจะใช้เวลาหลังเลิกเรียน รวมตัวทำกิจกรรมการแสดงเพื่อฝึกฝน และฝึกซ้อมศิลปะการแสดงใต้ที่พวกเขารัก อย่างเช่น หนังตะลุง โนรา การรำ การร้อง อย่างหนักหน่วง เพราะพวกเขาคือกลุ่มเด็กนักเรียนที่เป็นความภูมิใจของเหล่าคณาจารย์ ผู้นำผลงานต่างๆ ออกแสดงสู่สายตาประชาชน ผ่านเวทีมากมาย จนคว้ารางวัล สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมานับไม่ถ้วน
ก็ภูมิใจในเขามากที่เขาสามารถที่จะสืบทอดอะไรได้หลายๆอย่าง อยากจะให้เขารักษาความดีตรงนี้อยู่ทุกคนครูรักเหมือนลูกตัวเองไม่ได้คิดว่านี่คือลูกศิษย์นี่คือเหมือนลูกของตัวเองเขาเป็นสายเลือดทางวัฒนธรรมของครู